โอเคค่ะไปทุกคนจ้า
เมื่อยปะ
มักทัน กินข้าวแล้วก็กินมักกะทัน
ลูกมาบะ แม่ลูกมา สวัสดีหนูชื่อดอรี่หนูเป็นโรคประจำตัวเป็นโรคพันจำสั้น
ช่วงบ่ายนี้ทุกคนกินข้าวกับหยังเด้ อันนี้กินกับ ขั่ว
ไปแล้ว
หวานดีทุกคน อืม บางทีทุกคนก็จะถาม ว่าหวานแต่ทำไมถึงมาฮิตต่อฮิตต่อ เอ้ย มิดแน่นึงปั่นตุมาน้อยครับ
หน่อยมา
เนาะอลิสาเนาะมีแต่ห้องเจ็บคอวะ
แม่ ลุงเนี่ยเป็นคนเจ็บคอ
อะ อะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไปไป ตกเกี่ยว
บ่ต้องมาเว้า
ได
บ่ต้องมาเว้า
้ เลย
อืมตบปากเลยเนาะ อืม ขอ
เขาจะมาแล้วมาแล้ว
น้องการเงือจะสิห้องเพื่อหยังก็สำแดงผู้ใดเบิ่ง
เกี่ยว
ผู้ใดอยากเบิ่งดอก
เกี่ยว
แสดงมายากลลิงว่ะ
ไอ้เกี่ยว เกี่ยว
ลานค่อย แปลว่าเอ้ยเฮ็ดหยังเกาะ
โอ้ยเหี้ยปาก ต้องเกี่ยว
หุบปาก
มีปาก
หุบปาก
เกี่ยวปาก
สารแหน่
เกี่ยวเลย
อีนางพิรบุญ
ได้หมด
กลางโคกขึ้นบ่ เบิ่งเว้ากับหลาน
ได้ได้เลย
เห็นไหมเห็นไหม อยากให้ทุกคนเบิ่งหน้ามันตอนนี้ดิจะไม่อยาก
แม่แก้มแม่คือไงเหรอ
อืม คือว่าสั่น
แก้มไงไปเด็กน้อยกับแม่ลงคลิป
เขาบอก ตอนนี้เด็กเห็น
แต่แต่แก้มไง
มันใหญ่แล้วลูกกามหน้านะ ช่วงนี้กามขึ้น ปกติมันก็จะน้อยขึ้นนิดนึง นี่คือมันนับมือนับใหญ่ออกใหญ่ออกโอ้ย นี่ยังรู้สึกตัวเองอะไรใหญ่ โอ้ตายแล้ว ขี้เหง เวลาให้ไป แล้วทุกคนบ่มีอย่างลมนะทุกคนเนาะอืม ขอตัวลาไปสำนีเด้อจ้า ไปก่อนเนาะ แค่แวะมาทักทายทุกคน เบิ่งหัวก็บ่ได้ซาสามมือละร้อนผมตั้งแต่คุณ แต่ก็ยังดูดีเนาะ โอเคก็ไปก่อนจ้าบ๊ายบาย